โอ้โห
งานเสื้อยืดแขนสั้นลายพรางก็เป็นแนวเสื้อยืดคอกลม
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีทั้งผ้ายืดผ้า กีฬาผ้าวอร์มนะคะผ้าสเปนเด็กลูกค้ารวมกันหมดเลยคละกันมา
คะมา ใช่แต่จะเป็นแนวนี้เลย
นะคะ ให้ดูเลยนะแนวเนี้ยคือคุณผู้ชายน่าจะชอบหรือว่าเป็นสายแนวทหาร แนวทหารแมนแมนคุยกัน นะคะไซส์อกคือมีตั้งแต่แบบ S M L XL นะคะเดี๋ยวมาดูทรงกันนะไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นทรงชายล้วนไหมแต่จริงงานทหารก็จะแบบคุณผู้ชายจะชอบนะ
ใช่ค่ะตัวนี้ก็บอกเลยก็เห็นนิยมใส่กันอยู่นะ
เนี่ย นี่ โอ้โห ใช่แล้วผ้า
งานใส่ สบาย
ที่เห็นผ้าส่วนใหญ่เขาจะเป็นผ้าแบบเนี้ยผ้าระบายอากาศแบบเนี้ยคุณอีมฝากซูมหน่อย
ๆอ่า ขออนุญาต
นะคะ
นี่โอ้โห
ฝากซูมหน่อย
เนี่ยลูกค้ามันจะเป็นผ้าแบบมันไม่ได้เป็นผ้าหนานะ
เป็นผ้าแบบ
ผ้าแบบใส่สบายอ่ะ
อากาศบ้านเราอะ
อากาศร้อนๆขับมอไซค์ไปตลาด
เนี่ย เก๋ๆ
ใช่
นะคะเก๋ๆเหมือนผ้าออ่กกำลังกายเหมือนผ้าเสื้อกีฬาเลยลูกค้าแล้วเขาก็จะมีแนวผ้ายืดแบบแฟชั่นไปด้วยนะ
ใช ไม่อมเหงื่อ นี่ อ่า
แนวผ้ายืดแฟชั่นไปด้วยนี่น่ารักนะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะคะลูกค้ารหัสมันจะยาวนิดนึงนะเป็นงาน TB ใช่ไหมหรือว่าเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว CB เอ้ย CN ใช่ไหม
CN CN กำลังมองกำลังเล็งกระสอบอยู่
CN กำลังเลงอยู่ว่าแบบมันเป็นส้มหรือมันไม่ส้มวะหรือไงนะรหัสตัวนี้ K34J
4TJ
TJ จะเป็น JT เห็นปะ
ยาวนิดหนึ่ง K34TJ ค่ะลูกค้าขาตัวนี้เสื้อยืดลายพรางแขนสั้น
อ่ะ นะคะ รหัสนี้เลย
90 กิโลแอดมินหลังบ้านปักหมุดราคามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้โหบอกซิราคาเท่าไหร่แอดพิงผ้ายืดนี่
ตัวนี้นะคะราคากระสอบละ 4,900 บาทเท่านั้นค่ะ
4,900 บาทเอาใจ
รีวิว ลดไปอีก 300 บาท
ด้วยถูกต้องเอาใจคน F รีวิวนะด้วยส่วนลดเพิ่มเติมให้เลยจากยอด300
เนี่ยงานสกรีนมีด้วย
บาท
ใช่ค่ะ
นะคะคุณพี่จ๋าอันเนี้ยหนูบอกเลยนะ เอาอะไรมาไม่เป็นลายทางเอาอะไรมาไม่ลายพรางลายทหาร
โอ้โห ทั้งกระสอบ
พรางทั้งลูกพรางทั้งกระสอบวันก่อนเปิดชุดทหารก็หมดนะไลฟ์วันนี้จะเป็นแนวสเต็ปเสื้อยืดนะคุณพี่แนวสเต็ปแบบเสื้อยืดเสื้อใส่ทั่วไปลายพราง
พลางไปหมด นี่ว่าจะแบบอยากเอฟลูกค้าไปเดินกิ่วแม่ปาน
นะคะ โอ้โหเดินป่าเพราะเราจะไปพรางตัว
<laughs> พลางไปเลย
นะคะเดี๋ยวรอติดตามข่าวสารทางหน้าเพจด้วยนะลูกค้าวันหยุดเอ่ยอะไรเอ่ยช่วงกุมภาทางโกดังจะหยุดเยอะนิดนึงนะอาจจะปิดทำการไปก็หลายวันนะคะลูกค้าสามารถถ้าใครที่เล็งจะออเดอร์ตัวไหนไว้ต้องรีบออเดอร์
ใช่ค่ะ ใช
นะคะต้องรีบออเดอร์ก่อนปิดยาวนะคะคุณพี่ก่อนปิดยาวโอ้โหแล้วเดี๋ยวถ้าของเข้ามาใหม่อีกโอ้โหนะรอเลยช่วงกุมภาเนี่ยหนักแน่นและแน่นแน่นเอียดอะบอกเลยตารางแน่นมาก
่ รอเลย welcome เลยค่ะ welcome เลย
ตารางแน่นมากให้รอติดตามได้เลย
โอ้โห
ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE Open Chat อะลูกค้าเข้าเลยนะคะเข้าเลยนะคะเพราะว่าหลายๆท่านเป็นลูกค้าใหม่จาก ทาง TikTok ก็ดี
ตอกใช
นะคะเป็นลูกค้าใหม่จากทาง
่
TikTok หรือว่าทางช่องทางอื่นนะคะพบเจอ sabuyorder จาก YouTube จากอินเทอร์เน็ตนะคะจากแบบว่า หลากหลายที่อุ้ยมีของซาร่าด้วยเหรอ
ซาร่าแมน เนี่ยเป็นไง
ไม่ได้มีแต่ของซาร่าหรอกของฉันก็ H&M จ้า
H&M มาค่ะเผลอๆมีออกไปหลายแบรนด์แล้วเพลินไปหน่อยดูจะลาย
ไม่ได้มองไงมันลายมันลายมาก นะคะไซส์ก็โอเคนะลูกค้าเล็กมีใหญ่มีค่ะนะคะ S M L XL เลยนะคะผ้าก็เนี่ยแบบเนี้ยลูกค้าดูสินะคะระบายอากาศดีใส่ไม่ร้อนใครที่เป็นชอบแฟชั่นทหารแฟชั่นลายพรางอยากได้แนวเสื้อยืดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นะคะลองดูตัวนี้ก็ได้ปก่ติน้องจะมีเป็นงานแบบว่าชุดทหารนะพี่ที่เป็นแบบแจ็คเก็ตเสื้อแขนยาวอะไรอย่างเงี้ยกับกางเกงนะคะแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่นำเข้ามา
ใช
ป้าย CN เนาะใช่ไหม K34TJ นะคะเป็นรุ่นที่เป็นแบบเสื้อยืดคอกลมแบบนี้ลายพรางนะคะลายเขาก็อาจจะมีลายแบบซ้ำๆกันนะลูกค้าเพราะว่าด้วยความเป็นงานของ CN นะคะเขาจะมีความเป็นผ้ามือหนึ่งนิดนึงเหมือนงานล้างสต็อกมาลูกค้าแบบทรงอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันนี่
ใช่ค่ะ อันนี้จำนวนตัวดูค่อนข้างที่จะเยอะนะ
โห เยอะอันนี้หนูตีให้เลยที่
แล้วผ้าบาง
400
400บวกลบ
หนูบอกเลยประมาณ400ตัวคุณพี่อุ้ยอันนี้มีแนวคอปกด้วยเนี่ยมีทั้งผ้ายืดคอตตอนทั่วไปอ่ะกับผ้าลื่นๆเหมือนผ้าออกกำลังกายอะค่ะพี่
เยอะนะ นี่เก๋ ใช
นะเหมือ่นเสื้อวอร์มอย่างเงี้ยเสื้อกีฬาอย่างเงี้ย
แอดมินหลังบ้านแอบกระซิบมาแล้วด้วยว่าว่างอีกแค่2ลูกสุดท้ายเท่านั้นสำหรับงานรหัสนี้
มีแค่โห หรอเหลือแค่2แล้วใช่ไหม
รวมรีวิวด้วยแน่เลย
ใช่ถ้างั้นมันต้องรวมรีวิวด้วยแล้วเลย
รวมรีวิวแล้ว
รีวิว1ใหม่1คุณพี่ขารีวิว1ใหม่1ตอนนี้นะคะราคาเท่าไหร่
4,900 บาท
4,900 บาทเป็นงาน90กิโลนะคุณพี่
ใช่ตกต้นทุนแค่ตัวละ12 บาทเองค่ะแอดพลอย
เอาอะไรมาไม่ปัง ว้าย
ราคาอุ้ยมีแบบ feel นั้นด้วยเหรอ
สันสุด
ไหนดูซิ
ยิงแก เนี่ยฟิวเนี้ย
สีสกลามเป็นไง
โอ้ แมนแมนคุยกันใส่เสื้อกล้ามลายทหาร
feel แบบ หนุ่มฝรั่ง รักความลายพราง
อากาศร้อนไง
อากาศมันร้อน
แล้วผ้าเขาก็ดีนะ
โชว์แผ่นหลังนิดนึง
ดีนะลูกค้านะคะ ใครอยากได้ตัวนี้ จัดเลย
จัดเลยลูกรีวิวยังว่าอยากได้รีวิว CF หน้าไลน์อยากได้ลูกใหม่ทักหาแอดมินหลังบ้านได้เลยลูกค้าขา2 ลูก
นะคะหรือจะ CF ลูกใหม่หน้าไลฟ์ก็ได้
ใช่ได้เลย
นะตอนนี้ก็ยัง standby แบบว่ารับยอดกันอยู่เรื่อยๆ
มาเลยมาเลย
เรื่อยๆนะคะพรุ่งนี้มีส่ง business แจ้งหนึ่งรอบ
ค่ะ
business พรุ่งนี้มีแค่ business อย่างเดียวถ้าวันพฤหัสจะมีทั้ง business แล้วก็โลจิสติกพยาโลจิสติก
โรจิจิ
นะคะเป็นวันนี้ลิ้นเป็นอะไรไม่รู้ลูกค้า พลอยนะหงุดหงิดตัวเองตั้งแต่เช้าพูดอะไรแต่แบบเนี้ย
พูดมัวซั่ว
ไม่รู้ไปดูอะไรมา
บางทีก็อยากจะพูดอีกอย่างก็ไปอีกอย่าง
ใช่หัวนะคิดถึงอีกอย่างหนึ่งพูดออกไปอีกเรื่องหนึ่งนะอู้
ลูกค้าถามว่า059รีวิวไปหรือยัง
วันนี้ 059มีเปิดรีวิวไปแล้วเมื่อประมาณอาทิตย์แล้วดิใช่ไหมที่เปิดพร้อมไหมพรมเลยพี่
ใช่ค่ะ วีแอบเห็นเชือกอะไรไม่รู้
สวยมาก นะคะตัวเนี้ยหนูยังเป็นงานแพ็กเกจ888นะตัวเนี้ยป้ายเนี้ยสวยป้ายเนี้ยของสวยลูกค้า
นี่
นะคะ
โชว์มาเป็น feel แบบ
อุ๊ย
โชว์เต็มตัวหน่อยหนูถอยหลังไปอีก เนี่ยเป็นแบบ dress hood ด้านหน้าดูเซ็กซี่นะแหวกอก dress hood ลายพรางสิ เรียกได้ว่าควงกันเข้าป่าไปเลย
เพลงอะไรนะใน TikTok อะ
แยกให้หน่อย
จำชื่อเพลงไม่ได้อุ้ยอันนี้แอดพิง
อุ๊ยสวย
เป็นไง แฟชั่นที่แท้จริงนะคะนอกจากแนวเสื้อยืดแล้วอ่ะเขามีเป็นแนวแบบ เดรสด้วยนะผ้ายืดอย่างเงี้ยลูกค้านะคะแต่ถ้าแนวแบบต้องการแนวแบบจริงจังเลย นะคะต้องการจริงจัง
น่ารักมากมีความเซ็กแบบ
แจ็คเก็ตกับกางเกงเท่านั้นต้องเป็นอีกรหัสหนึ่งนะลูกค้าต้องไปเล่นอีกรหัสหนึ่งนี่แต่ถ้าเป็นรหัส34 TJ ก็จะเป็นรหัสเสื้อยืดนี่ลายพรางแบบนี้มีแค่2ลูกนะลูกค้า1ลูกใหม่1ลูกรีวิวเท่านั้นโอ้โห
ค่ะ จำนวนแน่นจริงตัวนี้
พี่แล้วมันงานก็เนี่ยดูดิสีเห็นปะโทนแบบใกล้ๆกันอะถ้าใครที่ขายงานแฟชั่นทหารอยู่อะไปแขวนเถอะเอาไปแขวนเลยสีโคตรสดดูดิ
น่ะ รวบๆมาเลย
นะไม่เฟดเลยอ่ะสีเดิมสีแบบเดิมๆบางทีเหมือนเป็นงานผ้าใหม่มาเลยนะ
เนี่ยงานปัก ด้านหน้า
คะเหมือนงานผ้ามือหนึ่งเลยดูดิ โอ้โห
วิเป็นงานแบบ
สีสวย
ขอบปะ
อุ้ยอันนั้นเป็นเหมือนเสื้อครอปผ้ายืดเลย
แบบ
นี่
เข้ารูปนิดนึงของสาวๆอย่างเงี้ย อุ้ยน่ารักทั้งคู่เลยอันนี้ต่อ
อ่ะขออนุญาตโกยนิดนึงนะ
น่ารักมาก
ไม่งั้นนะ ลูกค้าดู กันทั้งวันอะวันนี้
ลายมันก็จะออกตามนี้เลยลูกค้าค่ะ
ใช่ มันจะต้องมีไปลุ้นเหมือนตะกี้เนี้ยนิดนึงนะลุ้นแบบที่มันเป็นแฟชั่นอะ
ใช่ แฟชั่น มันก็จะมีติดไปนะคะลูกค้าค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เนาะมันก็จะเน้นไปทางเป็นเสื้อคอกลม
นี่ หรือใครจะเอาไปทำเป็นตัดขอบหวานๆก็ได้นะ
ครีมอิฟ ใช
ตัดขอบห่วานๆก็ได้นะเพราะผ้ามันใหม่มาก
เอาไปตัดเอาไปปักไปทำเองอีกก็ได
ลูกค้ายิงโอ้โหไม่ต้องยิงป้ายหรอกตัวเนี้ยคือแขวนบอกงานมือหนึ่งก็เชื่อ
้
สภาพดีมากคือใหม่มากนะคะแนวผ้ายืดเห็นปะแนวผ้ายืดแฟชั่นอย่างเงี้ยมีเหมือนกันนี่
น่ะสกรีนอุ้ยน่ารักอ่ะ
ของคุณผู้หญิงหวานๆ
อุ้ย เอ็นดูแบบดูสาวตัวเล็ก
Y2K
เนี่ยงานปากอย่างเงี้ย
เน่
สวย
ใช่ สวยเลยน่ารักแล้วผ้าเขาใหม่ตัวนี้ CN นะผ้าใหม่มาก
ๆใช่ค่ะ
นะคะ CN จะผ้าใหม่มากตัวนี้จะเน้นไปทางแนวเสื้อยืดเนาะทุกอย่างลายพรางแฟชั่นผ้ายืดโอ้โหตัวนี้ไซส์ใหญ่ชายหญิง นะคะได้เลยชายหญิงคลากันอ่ะโกยไปเลยโกยไปเลยดึงไปเลย
โกรยมาโกรยมา
นะคะเดี๋ยวมาดูกลางๆกันบ้างมาดูกลางกระสอบมั่งว่า ออกประมาณไหน
น้องแน่นน้องแน่นโกยยากนิดนึง
นะคะลูกค้าอีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งข้อสำคัญเลยในช่วงนี้นะคะใครที่ ออเดอร์ผ้า ซื้อสินค้ากับทางโกดัง sabuyorder ซื้อกับที่อื่นหนูไม่รู้นะซื้อกับ
ค่ะ
sabuyorder ลูกค้า อย่าลืมนะคะถ่ายคลิปทุกครั้งเมื่อได้รับสินค้า นี่
ค่ะ
น่ารัก
ถ่ายคลิปเลย
ถ่ายคลิปเปิดกระสอบก่อนเปิดทุกครั้งตั้งแต่เปิดเลยทุกครั้งเลยถ่ายเอาไว้นะคะลูกค้าอุ้ยอันนี้หนูไม่อยากดึงเลยอะข้างหน้าเขาจะเป็นข้างหลังเขาเป็นลายสกรีนนะหนูไม่อยากดึงให้ลูกค้าไป stream เอานะนะคะตัวนี้ลูกค้าต้องเปิด
เนี่ย
คลิปรีวิวต้องถ่ายคลิปไว้ตลอดตอนเปิดกระสอบ
ใช
นะคะเพราะว่าบางทีเป็นกรณีที่
่
ซื้อกางเกงได้กระโปรงซื้อกระโปรงได้เสื้อ ซื้องานผู้ชายได้งานผู้หญิงนะคะลูกค้า ซื้อไปแล้วผ้าเปียกขึ้นลาเป็นดอกเห็ดขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยลูกค้านะคะสามารถแจ้งเรื่องนะคะกับน้องแอดมินหรือว่าช่องทางที่ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะต้องไม่เกินภายใน7 วันนะ
ใช่ แจ้งมาได้ 7 วันโอ้ยน่ารักอ่ะน้องหม
ไม่เกินภายใน7 วันไม่เกิน7 วันแล้วก็นะคะต้องมีคลิปครบถ้วนลูกค้าโกดังมีบริการหลังการขายให้ลูกค้าขานะคะ
ี ใช่
แจ้งได้เลยเกิดปัญหาอะไรคือแจ้ง
ต้องบอกว่าเราก็จะย้ำตลอดเนาะเวลาหลังเปิดบินอย่างเงี้ยแอดมินก็จะส่งย้ำให้ลูกค้าเนาะว่าให้ถ่ายคลิปกันไว้
ใช่ ย้ำลูกค้าตลอด นะคะว่าต้องถ่ายคลิปนะเพราะว่าคลิปนี้ก็จะกลายเป็นหลักฐานที่ทางโรงงานเดี๋ยวจะไป ชกเดี๋ยวจะไปตีกับโรงงานเขาให้ว่าเขาแพ็คมาใช่เขาจะได้ปรับปรุงคุณภาพแล้วก็นะคะให้เห็นว่าลูกค้าเราเจอปัญหาอะไรบ้างนะลูกค้าค่ะนี่สวยๆนะคะเสื้อกล้าม
ใช่ เพื่อคุณภาพงานที่ดี ค่ะ เสื้อกล้าม
แนวเสื้อกล้ามก็แยกได้เยอะนะแยกได้เยอะเลยอุ๊ยอันนี้ลายพรางแบบสีสัน
ใช่ มีแบบสีสันมาด้วย
ลายพรางแบบสีสัน
หลบได้ไหม
ลายพรางแบบสีสันนี่โอ้โห
พลางได้ไหม
สีไหนเนี่ยจริงๆโทนก็คือแบบ เนี้ยโทนประมาณเนี้ยทหารแบบเรียวอ่ะ
เขาก็จะเป็นโทนนี้เลย ลายถ้าพูดถึงลายพรางก็นึกออกเลยว่ามันจะประมาณไหนนะคะลูกค้าคะ
สีมันสดมาก
ตัวนี้ก็โดยปกติอะก็คือลายมันจะตามนี้อยู่แล้วแต่ว่าที่เราจะไปเปิดลุ้นอีกทีก็ส่วนใหญ่เนาะเหมือนที่บอกมันจะเป็นงานคอกลมงานเสื้อกล้ามมีติดไปแล้วก็อาจจะไปลุ้นแบบว่าพวกแฟชั่นสาวๆติดไปบ้างอะไรแบบนี้นะคะลูกค้าขา
ใช่ ใช่ ใช่
เนี่ยโอ้โห งานสกรีนอย่างเงี้ยโอ้โห
นี่ แล้วก็แต่งขาด
มีความแบบว่าแต่งขาด
เหมือนโดนยิง
วิจริงๆสาวๆแบบแอบแต่งแบบเซ็กซี่ได้เลยนะตัวนั้นน่ะ
ใช่ นะคะ
เนี่ยงานสกราม
งานเยอะไม่ไหวอะลูกค้าประมาณ
เอาสิ
400อย่างที่พลอยบอกถ้าเป็นกระสอบเสื้อยืดปกติมันก็400ขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะ400กว่าตัวขึ้นอยู่แล้วพี่ค่ะ
แล้วตัวนี้คือแบบผ้าบางนะผ้าค่อนข้างบาง
ใช่ผ้าบางผ้าเบา
น้ำหนักตัวหนึ่งน้อยมาก
นะคะนี่หน้าหลังแล้วค่ะไซส์ชายหญิงถ้าเป็นผู้ชายก็คืออกแบบ40อัพอะมีออกนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ ร่างใหญ่ใส่ได้
ร่างใหญ่ใส่ได้อะ
<laughs>
นะคะหนูจ๋าเดี๋ยวเตรียม
กระสอบต่อไป
กระสอบต่อไปได้เลยนะคะงานที่ยังไม่เคยเอามารีวิววันนี้ช่วงนี้จะเอามาเปิดรีวิวให้ครบทุกรหัสเลยนะลูกค้าแล้วก็รอติดตามนะใครที่ยังแบบว่า
เดี๋ยวยีนใส่กระสอบนี้ เอาออกเลย
ไม่เคยเห็นรีวิวตัวนี้แอดมินอัปเดตรีวิวให้หน่อยอยากดูรีวิวงานล็อตใหม่ขอเข้ามาได้เลยลูกค้าขาถ้ามีเวลาหรือว่าทางบอสอนุมัติโอเคเปิดได้เลยก็คือเปิดให้แน่นอนทุกเจ้าทุกบ้านเลยค่ะพี่นะคะรอได้เลยรอได้เลยโอ้โหสีแดงตัวนี้ เจ็บปวด
เป็น feel แบบว่า mini dress เสื้อยืด mini dress ตัวยาว
ตัวยาว เป็นงานตัวยาว
กางเกงสเวตเตอร์มีไหมครับสเวตเตอร์กางเกงสเวตเตอร์มีอยู่จ้ะลูกค้า
นะคะ มีค่ะพี่มีนะทั้ง
604
KWE ทั้งฟูจิยาม่าเลยชอบป้ายไหนนะคะไปออเดอร์ได้เลยนะคะพี่นะ
แล้วก็ ใช่
ถ้าเป็นของ KWE จะเป็นรหัส
604
604 ถ้าเป็นงานของฟูจิยาม่าจะเป็น FJ
ค่ะ
65 นะคะ FJ 65 งานออกสวยทั้งสองป้ายเลยแล้วแต่ชอบนะคะคุณพี่ค่ะแล้วแต่ชอบเลยอ่ะหนูขออนุญาตตัดออกไปนิดนึงนะให้เห็นล่างๆนะคุณพี่
นี่โอ้โห
โอ้โห
งานแบบมีความแบบติดลายดอกมาด้วย
ติดลายดอก
ติด
เห็นเขาเป็นลายพรางเหมือนกันแต่ว่าพรางในทุ่งดอกไม้
ดอกมา อันนี้ก็แบบพลางไดโนเสาร์
เป็นงานพรางในทุ่งดอกไม้ขอสีดูสีแดงตัวนี้หน่อย
<laughs> นี่มีความติด
สดมาก
ผีเสื้อ
นะคะลูกค้ารีวิวให้ดูแล้วนะเดี๋ยวน้องๆจะไปตัดคลิปให้ดูนะลูกค้าแล้วก็
ลูกค้าสามารถสักครู่นะลูกค้าสามารถทักหาแอดมินหลังบ้านได้เลยนะจ๊ะขอดูรีวิวขอเช็คราคาได้เลยต้องการรายการสินค้าตัวไหนนะทักหาแอดมินหลังบ้านได้เลยอ่ะต่อค่ะแอดพลอย
นี่ นะคะนะบางทีหน้าไลฟ์บางทีแอดพอยจะ ออกประมวลราคาไม่ทัน
ใช่
<laughs> นะ
รายการมันเยอะนะลูกค้าเรา
ใช่รายการมันจะเยอะนิดนึง
จำไม่ได้ทุกตัวนะ
<laughs>